วันนี้ขอเล่าเรื่องพระจุลปันถกเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะด้านทิพจักษุญาณ พระจุลปันถกหรือจุลปันถกเถระ เป็นชาวเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวกของพระพุทธเจ้า พระจุลปันถกเป็นน้องชายของพระมหาปันถก ท่านบวชตามการสนับสนุนของพี่ชาย เมื่อแรกบวชท่านเป็นคนมีปัญญาทึบมาก เนื่องจากผลกรรมจากอดีตชาติ ไม่สามารถท่องมนต์หรือเข้าใจอะไรได้เลย จึงทำให้ท่านถูกพระพี่ชายของท่านขับไล่ออกจากสำนัก เมื่อพระพุทธเจ้าทราบความ จึงได้ประทานผ้าเช็ดพระบาทสีขาวบริสุทธิ์ ให้ท่านไปลูบจนในที่สุดท่านพิจารณาเห็นว่า ผ้าขาวเมื่อถูกลูบมีสีคล้ำลง จึงมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนเราที่ไม่มีความยั่งยืน ท่านจึงได้เจริญวิปัสสนาในที่สุดบรรลุเป็นพระอรหันต์ จากสิ่งที่ท่านพบคือรูปผ้าสีขาวนั่นเอง เมื่อท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วท่านได้ปฏิสัมภิทาญาณ ชำนาญในการใช้มโนมยิทธิ ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นผู้เป็นเอตทัคคะในด้านชำนาญในการใช้มโนมยิทธิ หรือทิพจักษุญาณซึ่ง เป็นฤทธิ์ทางใจ พระจุลปันถกเป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ปัญญาในการตรัสรู้ไม่เกี่ยวข้องกับปัญญาในการเรียนรู้ทั่วไปที่เราเรียกว่าสัญญา ปัญญาในการตรัสรู้ก็คือการ ภาวนา และใช้ความสามารถ ทางปัญญา ที่เกิดจากการภาวนาที่แท้จริง เป็นปัญญาภายในพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริงของโลกได้ด้วยตนเอง การท่องจำหรือเรียนหนังสือ ไม่เก่งจึงไม่ใช่อุปสรรคในการตรัสรู้พระจุล
พระ
ปันถกเป็นน้องชายร่วมมารดาบิดาเดียวกันกับพระมหาปันถกเถระ ผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปก่อนหน้า พระจุลปันถกได้เห็นพี่ชายมีแต่คนเคารพกราบไหว้ ดูแล้วอยากเป็นบ้าง จึงถามพระพี่ชายว่าทำอย่างไรถึงจะมีคนเคารพกราบไหว้ แล้วน้องจะเป็นได้ไหม พี่ชายจึงให้ออกบวช จากนั้นพี่ชายก็ขออนุญาตจากธนเศรษฐีผู้เป็นคุณตา ซึ่งก็ได้รับอนุญาตด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง เพราะคุณตาเป็นผู้มีความศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างมากอยู่แล้ว ถูกไล่สึกโดยพี่ชาย เพราะว่าเมื่อท่านออกบวชพระพี่ชายของท่านได้สอนให้ท่านท่องคาถาบทหนึ่ง ซึ่งไม่ยาวมากมีเพียง สั้นๆเกี่ยวกับดอกบัวปทุมชาติ ชื่อ โกมุตขยายกลีบแย้มบานตั้งแต่เวลารุ่งอรุณเช้า กลิ่นเกสรหอมระเหยไม่รู้จบ เธอจงพิจารณาดูพระสักยมุนีอังคีรส ผู้มีรัศมีแผ่ไพโรจน์ดุจดวงทิวากรส่องสว่างอยู่กลางอากาศฉะนั้น ปรากฏว่าเวลานะผ่านไปถึง4 เดือน ท่านก็ไม่สามารถท่องคาถาดังกล่าวซึ่งมีเพียง4 บรรทัดได้เพราะท่านเป็นคนปัญญาทึบมาก จากผลกรรมที่ท่านทำไว้ในอดีตท่านจึงถูกพระพี่ชายของท่านไล่ออกจากสำนักไป หลังจากท่านถูกพี่ชายไล่ไปแล้วท่านมีความน้อยเนื้อต่ำใจมาก เพราะยังอาลัยในผ้าเหลืองจึงไม่ยอมรับกิจนิมนต์ที่หมอชีวกะโกมารภัจนิมนต์พระ500 รูปเพื่อมารับฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น ท่านได้ไปยืนร้องไห้อยู่ใกล้ซุ้มประตูวิหาร พอดีกับพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาเห็นจึงทรงเข้าไปถามเมื่อทรงทราบความจึงได้ตรัสว่า ท่านบวชพระเพื่ออุทิศพระพี่ชายที่ไหนเล่าท่านบวชเพื่ออุทิศให้แก่เราต่างหาก ท่านมาอยู่กับเราดีกว่า จากนั้นพระองค์ทรงลูบศีรษะและจับแขน พระจุลปันถกกลับเข้าวัดไปที่หน้า กุฏิหรือพระคันธกุฏิจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ประทานผ้าเช็ดพระบาทสีขาวบริสุทธิ์ ให้ท่านพร้อมกับสั่งท่านลูบผ้าไปเรื่อยๆ พร้อมกับภาวนา ละโช หะระนัง ละโชหะระนังแปลว่าผ้าสำหรับเช็ดฝุ่น ท่านลูบผ้าได้ไม่นานผ้าขาวนั้นก็หมองคล้ำลง ท่านจึงได้สติคิดว่า ผ้านี้แต่ก่อนก็ขาวบริสุทธิ์แต่พอถูกลูบบ่อยๆก็กลับกลายดำสรรพสิ่งในโลกนี้ช่างไม่ยั่งยืน และท่านจึงได้ เจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานแยกผ้าผืนนั้นขึ้นเปรียบเทียบกับอัตภาพร่างกายเป็นอารมณ์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันตปฏิสัมภิทาญาณในวันนั้นนั่นเอง เช้าวันต่อมา พระภิกษุ599 รูปพร้อมทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เสด็จไปรับภัตตาหารที่บ้านหมอชีวกะโกมารภัจ หมอชีวกะนำภัตเข้าถวายพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงปิดบาตรและตรัสว่า ยังเหลืออีกรูปหนึ่งในวัดหมอชีวกะ จึงใช้ให้คนไปนิมนต์ปรากฏว่าคนนิมนต์เข้าไปวัดเห็นพระภิกษุสงฆ์นับพันรูปที่พระจุลปันถกเนรมิตด้วยฤทธิ์มโนมยิทธิขึ้นมา จึงกลับมาเฝ้าพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงให้คนนิมนต์กลับไปบอกพระเหล่านั้นอีกว่า พระพุทธองค์เรียกพระจุลปันถกเมื่อคนนิมนต์ไปวัดและเรียกเช่นนั้นปรากฏว่าพระทุกรูป ตอบว่าตนคือพระจุลปันถกหมด คนนิมนต์ก็กลับมาอีกคราวนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้คอยสังเกตว่ารูปไหนพูดก่อนให้ไปคว้ามือรูปนั้นไว้ ปรากฏว่าคนนิมนต์กลับไปทำเช่นนั้นพอจับมือพระจุลปันถกตัวจริงพระที่ถูกเนรมิตทั้งหมดก็หายไปจึงเป็นที่รู้กันว่าพระจุลปันถกได้กลายเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาในครั้งนั้นเอง ในวันนั้นพระพุทธองค์จึงทรงให้พระจุลปันถกทำอนุโมทนาแก่หมอชีวกะ ด้วยเหตุผลดังกล่าวพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องให้พระจุลปันถกเป็นเอตทัคคะในด้านผู้ชำนาญในมโนมยิทธิ หรือทิพจักษุญาณ ท่านดำรงขันอยู่พอสมควรแก่กาลก็ดับขันปรินิพพานไป ต่อไปจะเล่าเรื่องบุพกรรมของพระจุลปันถก ในอดีตท่านตั้งจิตปรารถนาไว้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าปทุมมุทละ ครั้งนั้นท่านเกิดเป็นน้องชายกระดุมพีชาวเมืองหงสาผู้มั่งคั่ง วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกับพี่ชาย และชาวเมืองเพื่อฟังธรรมเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าตั้งพระสาวกรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่ง เอตทัคคะด้านชำนาญในเจโตวิมุตติและด้านชำนาญในมโนมยิทธิคือการใช้ฤทธิ์ทางใจและปรารถนาจะเป็นเช่นพระสาวกรูปนั้นบ้าง ท่านแสดงศรัทธาให้ปรากฏด้วยการถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสาวกติดต่อกันถึง7 วัน วันสุดท้ายได้กราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบถึงความปรารถนาของท่านและได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะได้ออกบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าโคดมในอีก100,000 กัปข้างหน้า แล้วจักได้บรรลุอรหัตผล พระพุทธเจ้าโคดมจักตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านชำนาญในเจโตวิมุตติหรือทิพจักษุญาณ และเป็นผู้มีความชำนาญในมโนมยิทธิมาก เมื่อท่านได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์แล้ว ก็เกิดปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ได้ทำบุญอื่นๆสนับสนุนต่อเนื่องตลอดชีวิตจากนั้นบุญส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆจนมาถึงสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะในชาติที่พระพุทธเจ้ากัสสปะนั้นท่านออกบวชเป็นสาวกของพระองค์ มีสติปัญญามากทรงจำพุทธพจน์ไว้ได้มากและแม่นยำ คราวหนึ่งได้ฟังพระปัญญาทึบรูปหนึ่งสาธยายพระพุทธพจน์ผิดผิดถูกถูกแล้วท่านหัวเราะเยาะจนพระรูปนั้นอายเลิกท่อง พระพุทธพจน์อีกต่อไป จากชาตินั้นท่านเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆจนมาถึงสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านเกิดเป็นน้องชายของพระมหาปันถกตอนบวชใหม่ๆบาปกรรมที่เคยหัวเราะเยาะพระปัญญาทึกตามมาให้ผล โดยทำให้ท่านไม่ได้กัลยาณมิตรแนะนำการปฏิบัติธรรม จึงไม่สามารถท่องจำคาถาแม้เพียงบทเดียวได้ จนถูกพระมหาปันถกขับไล่ให้สึกแต่ต่อมาด้วยพระพุทธเจ้าด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงแนะนำให้เจริญกรรมฐานจนได้บรรลุอรหัตผล อาศัยที่ตั้งจิตปรารถนามาแต่อดีตชาติ ประกอบกับเหตุการณ์ในปัจจุบันชาติที่เมื่อบรรลุอรหัตผลแล้วมีความชำนาญในการเข้าสมาธิและชำนาญในการใช้ฤทธิ์ทางใจสามารถเนรมิตร่างกายท่านให้ได้พันลูกในขณะจิตเดียวพระพุทธเจ้า จึงทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านชำนาญในการเข้าสมาธิเจโตวิมุตติและชำนาญในการใช้มโนมยิทธิ เรื่องเล่าก็จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ